ครับคุณผู้ชมครับมาวันนี้จะมาทำการแกะกล่องที่เรียกได้ว่าสั่งมาจากนี่นะครับผมสยามอินเตอร์โดยตรงเนาะแต่ก็ดองไว้ข้ามชาตินะครับน่าจะสิบกว่าวันได้แล้วมั้งนะที่ผมดองไว้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมได้ของมาถึงไม่รีบแกะเช็คสินค้ารีบอะไรแบบนี้เนาะเผื่อเวลาเอาคืนเขามันผิดอะไรขึ้นมาจะได้คืนเขาได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าข้อกำหนดของสยามอินเตอร์เนี่ยสินค้ามันให้คืนภายในเจ็ดวันนะครับถ้ามันมีอะไรที่ผิดพลาดไปเนาะแต่ตอนนี้เลยมาเป็นสิบกว่าวันแล้วนะครับ เรียกได้ว่าฉีกกฎกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในคลิปนี้ผมแกะกล่องไปแล้วมันเกิดผิดพลาดหรือมีอะไรขึ้นมาเนี่ยก็เท่ากับว่าผมโง่นะครับโง่เลยนะครับที่ไม่รีบแกะไม่รีบรีวิวนะครับปัจจัยหนึ่งก็ไม่ใช่อะไรนะครับมันมาจากช่วงหนึ่งผมก็อาจจะแบบว่างนะครับไม่ได้ทำคลิปไม่ได้อะไรอย่างนี้แล้วก็ติดงานติดภารกิจนู่นนี่อะไรแบบนั้นนะครับและที่สำคัญเลยก็คือติดอนิเมะนะครับ <laughs> อันนี้คือข้อหลักๆเลยคือติดเมะนะครับเรื่องบีสตาร์อะไรที่ดูไปอะเนาะก็เลยทำให้ช่วง สองสาม วันมานี้ก็เลยไม่ได้แบบทำคลิปเลยนะครับก็จะมาขยันทำหลังๆแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำเกี่ยวกับมังงะมาก็ประมาณหลายคลิปแล้วนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยก็เป็นคลิปเกี่ยวกับเกมบางทีก็แล้วแต่อารมณ์ผมเนาะอยากจะทำอะไรก็ทำไปเลยอะไรแบบนั้นนะครับแต่วันนี้นะครับด้วยความที่ว่าก็กลัวว่ามันจะดองนานเกินไปนะครับเดี๋ยวปวกมันจะกินกล่องซะก่อนนะครับก็เลยอ่ะมารีบแกะกันเลยนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับมันจะเป็นพวกลิขสิทธิ์ใหม่ของเดือนที่แล้วนะครับแล้วผมก็เพิ่งมาซื้อได้ในเดือนนี้เองนะฮะก็เลยทำให้มันอาจจะล่าช้าสำหรับหลายๆเรื่องนะครับที่ผมเล็งไว้อะไรแบบนั้นนะก็มาดูกันนะครับว่ามีเรื่องอะไรนะครับ อ่า เรียกได้ว่าการซื้อในครั้งนี้น่าจะเจ็บตัวอยู่พอสมควรนะครับเรียกได้ว่าโหดอยู่นะราคาที่ผมซื้อมาเนี่ย อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูนี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูวันที่ผมได้ทำการได้ของมานะฮะนี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับตั้งแต่วันที่สามสิบเดือนที่แล้วนะครับเพิ่งได้ของมานะครับดองแบบนานจริงๆนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะก็คงจะทราบดีนะครับว่าผมซื้อเรื่องอะไรเพราะว่าผมก็เคยแบบโพสต์ถามในแถบชุมชนแล้วนะว่าเอ้ยอีกในนึงผมอยากจะซื้อมากเพราะว่าใกล้จะหมดแล้วอะไรแบบนั้นนะครับห้าสิบชุดสุดท้ายนะครับอ่ะพูดขนาดนี้ก็คงรู้แล้วล่ะเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใบเสร็จแบบคร่าวๆนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะฮะนี่ตามนี้นะครับก็เนี่ยที่เขาติ๊กติ๊กไว้เนี่ยก็การแสดงว่าน่าจะได้ครบหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับแต่ก็มาดูกันนะครับโอเคใบเสร็จก็เป็นการยืนยันว่าผมซื้อมาจากสยามอินเตอร์โดยตรงนะไม่ได้ซื้อจากประเทศไหนทั้งนั้นแล้วครับประเทศไทยนี่แหละนะโอ้โหเรียกได้ว่าผมไม่ต้องโชว์อะไรเยอะแล้วนะครับเพราะว่าดูเชี่ยแค่หน้าปกนี่ก็เด่นกว่าเพื่อนแล้วนะครับยังไม่ทันได้แกะเลยนะครับก็รู้แล้วว่ามันน่าจะเป็นเอ่อเรื่องอะไรนะครับโอ้ยแล้วก็ในกล่องนะครับก็ไม่มีอะไรก็โยนทิ้งไปนะครับ วันนี้มาโหดอีกแล้วนะฮะมาก็มาเอากล่องนี้มาเอานี่ทิ้งไปนะครับมาแล้วก็ปึ๊บ โอเคปั๊บ มันช่างเป็นแพ็คเซตที่โอ้โหใหญ่มากๆนะครับเยอะมากนะครับเรียกได้ว่าการสูญเสียในครั้งนี้มีเกินพันแน่นอนนะครับเพราะว่าไอ้เรื่องเนี่ยแค่เรื่องเดียวนะครับก็โอ้โหปาไปเจ็ดร้อย แปดร้อยแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะชอบเรื่องนี้นะฮะมาก็มาทำการแกะซีลกันเลยนะครับผม ผมก็ขออนุญาตแกะแบบ hardcore แล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวจะให้ดูกันไปทีละเล่มเลยว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะหยิบมาเป็นทีละเล่มทีละเล่มไปนะครับ อ่ะ เรื่องแรกก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าเห็นแบบเด่นชัดอยู่เรื่องเดียวนะครับผม นั่นก็คือเรื่องนี้นะฮะ Assassination Classroom นะครับ หรือชั่วโมงลอบฆ่าหรือห้องเรียนลอบสังหารนั่นแหละนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมอ่ะเพิ่งดูอนิเมะในมิวจบไป รู้สึกอยากจะตามมังงะมากๆ แต่ในช่วงนั้นอ่ะมันจะมีช่วงที่มันแบบขาดเล่มหนึ่งไปนะครับ แล้วเขาก็ไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรที่มาทำเป็น pack set แบบมีเล่มหนึ่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เก็บเล่มสองถึงเล่มยี่สิบเอ็ดจบเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะแบบโอ้โหมีโวยวายกันแน่ๆนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีโอกาสที่จะรีเล่มหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยได้สิทธิ์นั้นไปนะครับที่จะซื้อแบบเป็น pack set นะครับ ซึ่งราคาถูกมากๆนะครับ รวมไปถึงตัวรูปเล่มเนี่ยราคา หกสิบ ไม่พอนะครับ ยังเป็นแบบ Green Leaf เนี่ยแหละมันคือสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างพอใจสำหรับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่ามันใช้กระดาษ Green Leaf นั่นเองนะฮะ ผมก็เลยไม่ได้มีอะไรที่จะโต้แย้งหรือมีข้อที่จะติสำหรับเรื่องนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อเรื่องที่สนุกมากๆนะครับ สร้างตัวละครออกมาได้แบบโอ้โคตรผูกพันกับทุกๆตัวนะครับ โดยเฉพาะอาจารย์ Korosensei เนี่ยโอ้โหชอบมากรักมากเลยนะครับ ดูแล้วก็รู้สึกโอ้โหผูกพันนะเป็นสุดยอดคุณครูจริงๆนะครับ นอกจากเอ่ออะไรนะ จี ที โอ คุณครูพันโหดอะไรแล้วก็มีคุณครูคนนี้แหละครับที่ผมนับถือนะครับ <laughs> แล้วก็รวมไปถึงงานิสะคารุมะ แล้วก็อาจารย์บิดอะไรนั่นแหละครับ ก็ตัวละครพวกนั้นก็ถือว่าทำออกมาได้น่ารักทุกตัวละครเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเนื้อเรื่องเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยดูอนิเมะมาแล้วนะครับ เพราะว่าอนิเมะเนี่ยมันก็จบไปประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับ มิวเขาเพิ่งจะเอากลับมาฉายก็เลยทำให้มันมีกลับมามีกระแสอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนั้นนะครับ ก็เลยไม่พลาดที่จะมาเก็บเรื่องนี้นะครับผม ส่วนหน้าปกเนี่ยก็จะเป็นหน้าปกของอาจารย์ Korosensei หมดเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเล่มที่สองนั่นเองนะฮะ อ่า อ่า ก็เป็น Korosensei อีกแล้วนะครับ เล่มที่สามนะครับ ก็มาดูตำหนิกันบ้างนะครับ ว่ามีตรงส่วนไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ที่ผมได้มาเนี่ย มันอยู่ในสภาพที่ไม่ได้ขีดสันนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เล่มสองเล่มแรกอาจจะไม่ขีดสันก็ได้นะครับ อ่า อันนี้เล่มสามก็อยู่ในสภาพที่ อืม มีตำหนิไหม ก็ยังไม่เห็นนะครับ อ่า เดี๋ยวก็มาดูเล่มที่สี่ครับผม เล่มที่สี่ก็อาจารย์โคโรอีกแล้วนะฮะ แล้วก็มีขีดสันไหม ไม่มี เฮ้ย รู้สึกว่าผมเจอแบบไม่มีขีดสันเยอะนะเนี่ยนะครับ อ่า ก็อยู่สภาพที่ดีนะครับ รูปเล่มอาจจะเบี้ยวนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร มันมีวิธีแก้นะครับ เล่มที่ห้าก็เป็นลุคอาจารย์โ Korosensei ที่กำลังเงิบนั่นเองนะครับผม ชั่วโมงพรสวรรค์นะฮะ นี่นะฮะ สวยงามมากๆครับผม เล่มที่หกนะครับ ก็เป็นรูปเอ่อ เอ็กซ์ โอ เมื่อกี้นะครับ อืม ตามนี้ รูปที่เจ็ด เอ้ย เล่มที่เจ็ดนะครับผม นี่ สีแดงแปรดอย่างนี้นะครับ อาจารย์กำลังโกรธอยู่นั่นเองนะฮะ แล้วก็เล่มที่แปดก็จะเป็นช่วงที่อาจารย์น่าจะจบภาคหนึ่งใช่ไหมอยู่ในภาคหนึ่งที่อาจารย์มันใช้การป้องกันตัวอะไรสักอย่างนี่แหละจากการลอบสังหารนะครับ มันก็เลยทำให้ในช่วงนี้มันจะต้องอยู่ในกรอบแก้วๆนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะครับ อ่า แล้วก็นี่รูปที่เก้าโอ้โหอาจารย์เราเท่มากๆนะครับ อ่า ประมาณนี้ อืม ผมดูมาเก้าเล่มเนี่ยไม่มีขีดสันสักเล่มเลยนะ ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะครับ สรุปมันเป็นแพ็กเซ็ตลดราคาจริงไหมเนี่ย เออถ้าผมเอาไปขายต่อนี่ขายได้ราคาเลยนะเนี่ยอยู่ในซีลแบบนี้ไม่มีขีดสันนะครับโอเคนี่ก็จะเป็นชั่วโมงผู้ร้ายนะครับเล่มที่สิบก็น่าจะเป็นเล่มจบของภาคหนึ่งมั้งฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า ปึ๊บแล้วก็เล่มสิบเอ็ดนะครับอ่าชนะอะไรแบบนั้นนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีในอะไรแบบนี้นะครับอ่าเล่มที่สิบสองอ่าประมาณนี้ปึ๊บ อ่ะ สิบสาม ผมขอเร่งหน่อยแล้วกันมันเยอะนะครับเล่มที่สิบสี่นะครับผม แล้วก็เล่มที่สิบห้านะครับที่จะเป็นการซีลแบบเออสุญญากาศนะครับซึ่งแน่นอนผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงซีลแบบนี้นะครับไม่รู้ว่ามันเป็นเล่มแบบ reprint หรือเปล่าเขาถึงซีลมาแบบนี้นะฮะ อ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับ เล่มที่สิบหกนะครับก็จะเป็นผ้าลายสก๊อตแบบนี้นะครับโอ้โหสุดยอดนะฮะอ่าเออนี่ไงเจอตำหนิแล้วเล่มมันจะเบี้ยวๆอย่างนี้นะครับแต่ไม่มีปัญหาครับมันแก้ได้นะฮะไม่ยาก ปึ๊บเล่มที่สิบเจ็ดครับผมก็เป็นรูปอาจารย์แบบกำลังกังวลอะไรอยู่นะ แล้วก็ สิบแปดนะครับเล่มก็อ่าเบี้ยวตามภาษานั่นแหละแพ็กเซ็ตลดราคานะครับแล้วก็เล่มที่ เออสิบเก้านะครับที่เป็นเอออาจารย์โคโระในภาพแบบดำๆ dark ๆนะครับแล้วก็เล่มที่ยี่สิบนะครับที่โลกสดใสนะครับผมจบการศึกษานะฮะ ก็ชั่วโมงไปเรียนเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงรู้สุดท้ายที่อาจารย์เรานั่นแหละฮะตามที่เราดูอนิเมะกันนั่นแหละนะครับ แล้วก็เล่มที่ยี่สิบเอ็ดทุกคนก็เรียนจบกันแล้วนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะนะครับน้ำดีมากๆนะครับเป็นการ์ตูนที่แบบสุดยอดเหมือนกันนะครับแต่ผมเองก็ถามว่า move on ได้ไหมมันก็ move on ได้เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีตอนจบที่แบบค้างคาหรืออะไรขนาดนั้นนะฮะก็สามารถเคลียร์ได้ทุกอย่างนะครับดูแล้วก็รู้สึกยังประทับใจอยู่นะครับถึงแม้ว่าในตอนจบเนี่ยมันจะนั่นแหละอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับมันจะค่อนข้างปวดตับแล้วก็เศร้าใจไปนะครับแต่มันก็ถือว่าลงตัวในหลายๆอย่างจริงๆนะเออผมไม่เคยดูอนิเมะแล้วรู้สึกอินขนาดนี้มาก่อนนะครับก็มีแบบแอบน้ำตาซึมๆนิดนึงนะครับในช่วงที่เขาแบบอะไรนะอาจารย์โคโระกำลังเช็คชื่อนักเรียนทุกคนก่อนที่เขาจะนั่นแหละนะครับโดนฆ่าอะไรแบบนั้นนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นการ spoil ไหมผมไม่รู้นะครับแต่ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยทุกคนต้องเคยดูกันหมดแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะก็เป็นว่าสำหรับตัวหน้าปกเนี่ยมันก็ไม่ต้องลงทุนหาอะไรมากเลยนะครับ <laughs> ก็คือเอาแค่ไอ้หน้าอาจารย์ Korosensei มาแต้มนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มาเป็นหน้าปกเรื่องได้แล้วนะครับเป็นอะไรที่แบบศิลปะชนชั้นสูงจริงๆนะครับผมอ่ะก็จะจบไปนะครับสำหรับ Assassination Classroom เนี่ยผมเองก็คงจะไม่ได้แกะให้ดูรูปเล่มข้างในนะครับเพราะว่าผมจะมาขอ unbox กันแล้วกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงความรู้สึกที่ได้หลังอ่านจบแล้วกันนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะได้ทำป่ะนะแต่ก็ถ้ามีโอกาสจะมาทำนะครับแต่ก็ยังคงเป็นเออเสียงเดียวกันนะครับว่าดองเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็จบไปนะครับในแพ็กเซตที่ผมซื้อมาเนาะเรื่องนี้จะพลาดได้ยังไงนะครับแล้วก็มาดูเรื่องต่อไปนะครับที่ผมก็ซื้อมาเพิ่มเติมนะครับนั่นก็คือเรื่องนี้นะครับผมยายเฉยหกสิบเจ็ดเล่มที่สองนะฮะแน่นอนว่าเล่มหนึ่งเนี่ยผมซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้อ่านอีกเช่นเคยนะครับยังดองไว้อยู่เลยนะครับลิขสิทธิ์ใหม่ของสองเดือนที่แล้วเนี่ยก็มีเล่มต่อไวมากก็ถือว่าดีนะครับผมชอบลายเส้นมากๆนะฮะมันทำให้ผมไปนึกถึงไอ้พวกการ์ตูนแนวชีวิตประจำวันสมัยก่อนๆอะไรแบบนั้นเนาะแต่เรื่องนี้ก็ถือว่าอยู่ในหมวดของ service นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะโชว์มากโชว์น้อยขนาดไหนเราต้องมาอ่านอีกทีนะครับแล้วก็นี่นะครับซากุระซ่อนพิษก็เช่นเคยครับเล่มที่หนึ่งซื้อมาแล้วแต่ก็ยังไม่มีเวลาอ่านนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมจะติดอ่านของพวก vibulkij กับลักพิมพ์นะครับแต่อินเตอร์เนี่ยผมดองไว้เยอะเหมือนกันนะครับยังไม่ได้อ่านแล้วก็เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ผมก็นั่นแหละตัดสินมาจากหน้าปกนะครับ <laughs> นั่นก็คือเรื่อง เอส เอส อาร์ นะครับหรือ Social Survival Rabbit นั่นเองนะฮะก็จะเป็นแนวแบบเกมเอาชีวิตรอดอะไรแบบนั้นนะครับก็ตัดสินจากหน้าปกนั่นแหละถึงซื้อมานะครับเนื้อเรื่องย่อเนี่ยผมก็อ่านนิดๆหน่อยๆก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ก็เห็นจากแนวแล้วเนี่ยก็ถือว่านี่นะครับน่าดูอยู่พอสมควรนะครับแนวดราม่าเอ็กซ์ mystery ก็นั่นแหละตามนั้นนะครับแนวแบบสิ่งลี้ลับอะไรแบบนั้นนะแต่ปัจจัยหลักๆของเรื่องนี้ก็คือการเอาชีวิตรอดนะครับอ่าประมาณนั้น แล้วก็ต่อมาก็คือนี่ครับผมโมโมะเล่มเจ็ดนั่นเองนะครับอีกสองเล่มก็จะจบแล้วนะครับก็มันจะจบที่เล่มเก้าเนาะก็ขอภาวนาให้สยามอินเตอร์เออออก แอล ซี ต่อเร็วๆนะครับจะได้เก็บจบๆแล้วรีบอ่านนะครับเพราะว่าผมไม่อยากอ่านก่อนแล้วให้มันค้างอะไรแบบนั้นนะครับก็อยากให้มันแบบต่อเนื่องกันเลยอ่าแล้วเรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องนี้นะครับ Mortal Risk นะครับมันจะเกี่ยวกับแนวสืบสวนนะครับที่นางเอกเราเนี่ยจะเป็นนักสืบหรือเปล่านะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะผมอ่านเรื่องย่อไว้โอ้โหสิบวันเจ็ดวันที่แล้วก็นานอยู่พอสมควรนะครับแนวเนี่ยก็จะเป็นแนวสิบแปดบวกอีกแล้วนะครับก็ดราม่า nature อะไรเนี่ย Major Mystery ก็แนวสืบสวนนั่นแหละนะครับเนาะถ้าจำไม่ผิดมีกี่เล่มจบผมไม่รู้แต่ญี่ปุ่นมาประมาณ สามสี่ เล่มแล้วล่ะอ่ะแล้วก็มาถึงกันที่เรื่องสุดท้ายแล้วนะครับเป็นเรื่องที่ผมก็ซื้อเป็นแพ็คชุดเหมือนกันที่มาพร้อมกับไอ้เรื่องห้องเรียนลอบสังหารเลยนะก็เรียกเป็นก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยที่ผมก็ดูอนิเมะมาแล้วก็รู้สึกชอบนะครับในหลายๆด้านทั้งเนื้อเรื่องแล้วก็พล็อตเรื่องแล้วก็ตัวละครทั้งเพลงประกอบผมชอบมากๆเรื่องนี้นะครับผมก็เลยจัดมาด้วยนั่นเองนะครับนั่นก็คือเรื่องนี้ครับผม Revival นะครับย้อนอดีตไขปริศนานั่นเองนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าผมไปอยู่ไหนมานะครับผมดูอนิเมะมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับเพราะเมะมันมาปี สองพันสิบหก ใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีมังงะมาก่อนเพราะนึกว่ามันเป็นแบบการ์ตูนเอ่อ original อะไรแบบนั้นนะครับพอรู้ว่ามันมีมังงะก็เลยอ่ะมาตามเก็บนะครับโชคดีนะครับที่มาตามเก็บแล้วรู้สึกดีมากๆนะครับที่จะได้กลับมาอ่านเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากดูเมะจบไปหลายปีแล้วนะฮะถ้าใน Netflix เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะมันจะใช้ชื่อเป็น Erased นะครับหรือ Eraser อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็มีภาษาไทยว่าย้อนอดีตไขปริศนานะครับที่พระเอกเราจะเป็นหนุ่มแว่นอะไรแบบนั้นนะครับเนื้อเรื่องอ่ะถ้าใครดูเมะก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรมากนะครับมันจะออกแนวคล้ายพวกเอ่อสไตล์อินเกตอะไรแบบนั้นนะครับย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตในช่วงที่อนิเมะมันฉายเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูในช่วงซีซั่นนั้นนะแต่มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งอ่ะที่ผมต้องมาตามเรื่องนี้นั่นก็คือเรื่องของเพลงประกอบนะครับเพลง โอ พี เนี่ยผมแนะนำเลยให้ไปฟังนะครับเพราะมากๆนะครับของเรื่องนี้นะครับมันจะชื่อเพลงเอ่อไอลีลีอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ
君を待った僕は待った途切れない明日も過ぎてって。
ผมรู้จักเรื่องนี้เพราะว่าเพลงมาก่อนนะครับก่อนที่จะมารู้จักของเนื้อเรื่องแล้วก็ดูอนิเมะตามอะไรแบบนั้นเนาะแล้วนี่ก็จะเป็นตัวเอกนะครับที่โตไปมันจะใส่แว่นมาแล้วนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะประมาณว่าพระเอกเนี่ยมันโตแล้วแหละนะครับแต่มันย้อนกลับไปเห็นอดีตอะไรสักอย่างแล้วมันก็ต้องไปแก้ไขอดีตนะครับที่ไอ้ไม่รู้ว่าจะเป็นนางเอกได้หรือเปล่าเพราะว่าตอนจบมันก็อย่างว่าแล้วนะคือมันไม่ได้แบบอะไรกันนะครับอันนี้คือผม spoil เลยนะตัวนางเอกกับพระเอกเนี่ยในตอนโตมัน เออมันไม่ได้คบกันนะครับก็เป็นว่าขอ spoil แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมีคำเตือนไว้ให้นะครับเอาเป็นว่ามันจะเหมือนเป็นการแค่เออแค่ไปช่วยแก้ไขอดีตของนางเอกแค่นั้นนะครับนอกจากการย้อนเวลาเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับการแบบอะไรสถานภาพทางสังคมทางครอบครัวอะไรแบบนั้นนะครับดูไปก็รู้สึกสงสารนางเอกนะครับหดหู่ใจทุกครั้งนะครับที่กลับไปดูต้องจัดกันให้ได้นะครับเรื่องนี้ผมไม่รู้นะว่าแพ็กเซตตอนนี้มันหมดหรือยังสำหรับไอ้เรื่องห้องเรียนลอบสังหารกับรีไววัลเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าสองเรื่องนี้มันดังนะครับยังไงก็ต้องหมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันเป็นห้าสิบชุดสุดท้ายก็ยังว่าแหละจะไม่ให้หมดได้ไงนะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่ผมได้ครอบครองนะอันนี้ก็เป็นเล่มหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นเล่มที่สองนะครับก็จะเป็นช่วงที่มันกำลังแบบเผชิญหน้ากับฆาตกรนะครับซึ่งฆาตกรคนนั้นน่ะก็เป็นคนใกล้ตัวของพระเอกนะครับทำตัวเหมือนจะเป็นแสนดีให้กับพระเอกอะไรแบบนั้นแต่สุดท้ายก็ไม่ใช่นะครับซึ่งฆาตกรคนนั้นก็คือคุณครูนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าผมเองก็ตอนแรกไว้ใจสนิทเลยนะว่าคุณครูแม่งแบบต้องมาช่วยพระเอกแน่นอนนะครับแต่สุดท้ายไม่ใช่นะครับคุณครูเนี่ยแหละคือฆาตกรนะครับที่จะมาทำร้ายนางเอกแล้วก็ฆ่านางเอกนั่นเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเฮ้ยคุณครูถ้ากูอยู่ในเรื่องกูจะต่อยคุณครูแม่ง <laughs> ร่างกายต้องการปะทะครับช่วงนี้นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นในช่วงที่พระเอกเนี่ยมันกลับมาปัจจุบันแล้วนะครับช่วงที่มันโตแล้วเรียบร้อยอะไรแบบนั้นฮะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนรุ่นน้องที่ทำงานหรือว่าอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับดูดูจากลักษณะตอนจบที่มันจะเป็นค่อนข้างปลายเปิดนะผมก็เดาๆว่าไอ้พระเอกกับรุ่นน้องเนี่ยอาจจะได้คบกันนะครับผมเดานะเพราะว่าเนื้อเรื่องมันไม่ได้เปิดเผย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มาเล่มที่สี่ก็เป็นช่วงที่พระเอกกับนางเอกนอนในรถแห่งหนึ่งนะครับที่หนีจากเออครอบครัวของนางเอกมานะครับ อืม อ่าเล่มที่ห้าก็ประมาณนี้ครับผมก็หนีกันมาเพราะว่าครอบครัวของนางเอกเนี่ยมันชอบแบบทารุณกรรมเออนางเอกเยอะนะครับก็เลยทำให้เนี่ยแหละนะพระเอกก็ต้องมาแก้ไขนะครับนี่นะครับก็จะเป็นช่วงที่มันเห็นภาพตัวเองละนะฮะ อ่า ปึ๊บแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นช่วงท้ายๆแล้วนะครับท้ายๆตอนจบแล้วนะเพราะว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ได้ปูตอนจบแบบทิ้งปมอะไรมากนะครับแต่ก็เหมือนเป็นปลายเปิดให้เราไปคิดเองนะฮะอ่าเล่มเจ็ดนะครับอันนี้ก็เล่มแปดนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ แล้วก็เล่มเก้าก็ถือว่าจบบริบูรณ์แล้วนั่นเองนะครับจบตามอนิเมะเลยนะครับอนิเมะไม่มีภาคตรงภาคต่อแล้วล่ะก็เป็นว่าสำหรับเรื่องนี้ก็จะใช้เป็นกระดาษธรรมดามั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่ามันเอ่อจะเรียกว่าไงดีมันไม่ได้เขียนว่ากี่ลิตรด้านหลังอ่ะก็น่าจะเป็นกระดาษบรูฟนั่นแหละครับกระดาษแบบเกรดต่ำสุดในบรรดาของมังงะนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับรีไววัลเนี่ยแนะนำให้ไปดูอนิเมะนะครับเนื้อเรื่องดีเพลงประกอบก็เพราะพล็อตเรื่องตัวละครถือว่าทำออกมาดราม่าได้สุดจัดจริงๆเพราะฉะนั้นในเรื่องที่ผมซื้อมาเนี่ยก็จะเป็นแต่เรื่องที่ผมชอบทั้งนั้นนะครับแต่ถามว่ามันจะมีเวลาอ่านไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> ถ้าใครที่ตามผมมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยจะรู้เลยผมดองไว้เยอะมากนะครับแล้วก็พยายามที่จะไล่อ่านแต่ละเรื่องอยู่นะแต่ก็มันไม่ทันนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับที่ผมได้ทำการสั่งมานั่นเองนะครับนี่ นะนี่ตามนี้เลยนะครับเยอะๆนะ ปึ๊บอืม แล้วก็มีเรื่องไหนที่อยากจะให้รีวิวก็บอกกันได้นะครับแต่ผมจะยังไม่รับปากนะว่าจะทำหรือไม่ทำนะครับแต่ที่ผมน่าจะสนใจที่สุดในตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องเอ่อสองเรื่องนี้นะครับก็คือ เอส เอส อาร์ กับเอ่อเรื่องนี้นะครับ Mortal Risk นะฮะนี่สนใจที่จะรีวิวอยู่นะอาจจะทำแบบเป็นคลิปเออทั้งสองเรื่องนี้เลยนะครับไม่ทำคลิปยงคลิปแยกแล้วขี้เกียจนะครับถ้ามีโอกาสก็จะมาทำนะครับสำหรับสองเรื่องนี้แล้วก็รวมไปถึงเจ้าตัวแพ็กเซตเนี่ยที่เป็นของ Assassination Classroom เนี่ยเดี๋ยวผมก็ขอตัวเอาเวลาไปอ่านก็แล้วกันนะครับอยากอ่านมากๆเหมือนกันก็ถือว่างานดีนะครับสำหรับสยามอินเตอร์ในวันนี้นะครับก็พัฒนามากขึ้นนะครับส่งก็เร็วถูกต้องแล้วก็บริการดีนะครับสมกับเป็นสยามอินเตอร์ที่เราคุ้นเคยกันดีในสมัยก่อนนะครับแต่ก็เว้นแต่บางบริษัทนะครับที่ตอนนี้ สองสาม เดือนแล้วยังไม่ส่งเลยนะครับ <laughs> นะครับแบบนี้มันต้องขยี้แล้วก็รวมไปถึงผมมีเรื่องจะสารภาพนะครับนั่นก็คือเรื่องของชั้นมังงะในณตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับมันได้ทำการเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้พวกเนี้ยผมจะเอาไปวางตรงส่วนไหนของชั้นนะครับเพราะว่าแม่งเยอะชิบหายนะครับมีคนอยากให้ผมแบบอัปเดตมากนะครับว่ามีมังงะอะไรมาเพิ่มบ้างอยากให้ทัวร์ชั้นอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็เลยทำการตั้งกฎกติกานะครับว่าถ้ามีผู้ติดตามครบ สองพัน sub ผมอาจจะกลับมาทำอีกก็ได้ถึงแม้ว่า สองพัน sub เนี่ยผมจะไม่ได้ทำการจัดกิจกรรมแจกรางวัลอะไรนะแต่ก็อาจจะมาทัวร์ให้อีกรอบหนึ่งนะครับที่ผมไม่ค่อยอยากจะทัวร์บ่อยๆนะครับเพราะว่านั่นแหละอย่างที่เห็นมันเหนื่อยนะครับคลิปมันยาวแล้วก็โหต้อง render ต้องตัดต่อต้องนู่นนี่ผมก็เลยแบบขี้เกียจนะครับที่จะต้องมาแบบโอ้โหถ่ายเป็นชั่วโมงแล้วก็มาตัดสั้นๆอะไรแบบนั้นนะฮะก็เลยทำให้อ่ะรอ สองพัน sub นะครับผมถึงจะมาทัวร์ให้นะครับก็เอาเป็นว่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันๆของเด็กช่างก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่จะเป็นเรื่องอะไรก็เจอกันในแถบชุมชนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับผมขอแห้งอีกแล้วนะฮะ